สวัสดีครับก็คลิปนี้นะครับอยู่กับผมนะครับช่างเบสจากร้าน Smile IT Service นะครับก็คลิปนี้ช่างเบสมารีวิวงานซ่อมนะครับก็คือว่าเครื่องนี้มาซ่อมกับเราในอาการที่ว่าเปิดติดแต่มันไม่ขึ้นภาพนะครับก็คือว่าเครื่องเนี่ยมันไม่มีแสงสว่างเกิดขึ้นนะครับก็คือแบบเปิดติดแต่เป็นจอดำๆนะครับก็สาเหตุเครื่องนี้ที่เสียคือมันจะมีสายแพรจอนะเนี่ยสายแพรจอมันจะอยู่อยู่บริเวณนี้ครับเนี่ยครับ ก็คือมันจะมีสี่เส้นนะครับแล้วก็หนึ่งในสี่เส้นเนี่ยมันจะมีสายแพรที่เป็นลักษณะที่เป็นเป็นสายแพรแบ็คไลท์นะครับสายแพรแบ็คไลท์เนี่ยมันเสียมันขาดไปนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ช่างเบสก็มารีวิวงานซ่อมคือก็ในการเปลี่ยนสายแพรนะครับก็ก็จะเป็นสายแพรเส้นนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าสายแพรที่เราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันจะมีความความตึงที่แบบน้อยกว่าสายแพรอันเดิมนะครับในฝั่งนี้ที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะเป็นแพรกล้องเนี่ยครับ มันก็จะยังไม่เสียยังทำงานได้นะครับแต่แพรแบ็คไลท์เนี่ยมันขาดนะครับก็ สาเหตุที่ขาดก็เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องการใช้งานแล้วก็การออกแบบของตัวเครื่องเองนะครับก็อันนี้จะเป็นสายสายที่มันขาดนะ นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบมันจะหักแบบนี้เลย ดูกล้องโฟกัสได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับมันจะหักแบบนี้เลยนะครับ เราก็เปลี่ยนตัด ต่อเส้นใหม่ ใส่เข้าไปนะครับก็เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่อง test กันครับผม นี่เลยนะครับ ดูว่า ติดหรือเปล่านะครับติดขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวรอโหลดเข้า os ก่อนนะครับ ก็ปกติตอนเครื่องเปิด ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่มีแสงสว่างเกิดขึ้น มันก็จะเป็นแบบหน้ามืดๆเลยนะครับแต่อันนี้นะครับเราก็ซ่อมให้มันเปิดติด ใช้งานได้แล้วนะครับมีแสงสว่างแล้วนะครับก็คลิปนี้ช่างเบสก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ก่อนจากไปก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ